สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชัดทิพย์คำแหงนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชฎารัตน์ ยาวลำนะคะ พวกเราสองคนมาจากสาขาวิชาเทคโนโลยีชีวภาพมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ค่ะ เราสองคนนะคะก็มาฝึกงานที่บริษัท Knight Black Horse Winery จำกัด ในรายวิชาการฝึกงานทางเทคโนโลยีชีวภาพค่ะ
โดยวันนี้นะคะเราจะพาไปชมกระบวนการผลิตกันนะคะ ทางนี้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่จะเป็นรถที่ใช้ขนส่งวัตถุดิบ อย่างองุ่นที่เรานำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย ซึ่งจะมีองุ่นสองพันธุ์ คือพันธุ์คาร์บอเน่ชูริยง และพันธุ์ชีราส ซึ่งก่อนที่เราจะบรรจุองุ่นลงถังเพื่อทำการหมักและบ่มนั้น เราจะต้องปั่นองุ่นก่อนค่ะ
หลังจากที่เราเติมยีสต์ไปแล้วหนึ่งวันนะคะ เราจะทำการเปิดปั๊มเพื่อนำน้ำไวน์จากข้างล่าง ปั่นผสมกับน้ำไวน์ที่อยู่ด้านบนเพื่อให้ยีสต์ทำงานอย่างทั่วถึงค่ะ
ค่ะ ในการทำในลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นการถ่ายเทแก๊ส ซี โอ ทู ออกจากน้ำไวน์ค่ะ
ในกระบวนการหมักนี้นะคะ เราจะทำการหมักที่อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส บวกลบไม่เกิน สอง องศาเซลเซียสค่ะ
ค่ะ ถังที่เรากำลังหมักอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นองุ่นจากออสเตรเลีย พันธุ์คาร์บอเน่เชวิยงค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราทำกระบวนการหมักประมาณหนึ่งเดือนแล้วนะคะ เราจะทำการแยกกากและนำไปไว้ที่ห้องบ่มค่ะ ทางนี้ค่ะ
ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่ห้องบ่มแล้วนะคะ ซึ่งในห้องบ่มจะควบคุมอุณหภูมิให้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศา ไม่เกินนี้ค่ะ ค่ะ ถังที่ใช้ในการบ่มในห้องนี้นะคะ จะเป็นถังสเตนเลสที่มีขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน ลิตรค่ะ
หลังจากที่เราบ่มที่ถังสแตนเลสเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะ เราจะย้ายมาบ่มที่ถังไม้โอ๊กอีกนะคะ เป็นเวลาหกเดือน หลังจากนั้นเราจะทำการกรองและบรรจุต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับการเตรียมโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายกำหนด เราจะใช้ไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย พี พี เอ็ม ตลอดกระบวนการผลิต
โดยเราจะนำโพแทสเซียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะ ที่เตรียมไว้มาผสมกับน้ำในถัง หนึ่งพัน ลิตรนะคะ เพื่อที่จะนำไปล้างสายยางและถังนะคะ
ค่ะ ต่อจากนั้นนะคะ เราจะต่อสายยางเข้ากับปั๊มและถังที่เราต้องการจะล้างนะคะ เพื่อเตรียมถังในการดูด ไวน์ที่เราต้องการกรองเพื่อจะนำไปบรรจุมาใส่ไว้ในถังนี้นะคะ โดยไวน์ที่เราจะดูดมานะคะ เราจะดูดมา ปริมาณ ห้าพัน ลิตรนะคะ เพื่อ เพื่อรอในการ กรองเตรียมบรรจุนะคะ
หลังจากที่เราต่อสายยางเข้ากับปั๊มและถังนะคะ เราจะทำการเปิดปั๊มเพื่อให้น้ำไหลเข้าสู่สายยางผ่านเข้าถังเพื่อทำความสะอาดก่อนที่จะบรรจุไวน์เข้าไปนะคะ
ซึ่งข้างในถังจะมีสเปรย์บอลช่วยทำหน้าที่ในการกระจายน้ำให้ทั่วถัง เพื่อล้างให้ถังนั้นสะอาดและไม่มีสิ่งสกปรกค่ะ ค่ะ สำหรับการเตรียมเครื่องกรองนะคะ ค่ะ เราจะใช้น้ำนะคะ ล้างทำความสะอาดเครื่องกรองนะคะ และเราจะใส่แผ่นกรองเข้าไป แผ่นกรองนะคะ จะใช้ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดห้า ไมครอนนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบสี่ แผ่นค่ะ ค่ะ เมื่อเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ เราจะเปิดปั๊มเพื่อเริ่มการกรองไวน์เข้ามาในถัง ห้าพัน ลิตรนะคะ เพื่อรอการบรรจุค่ะ ค่ะ เมื่อกระบวนการกรองเสร็จสิ้นนะคะ เราจะทำการล้างถังค่ะ ซึ่งในส่วนของในถังนี้นะคะ ก็จะมีสเปรย์บอลเช่นเดียวกันค่ะ เพื่อช่วยทำหน้าที่ในการกระจายน้ำให้ทั่วถัง เพื่อล้างกากน้ำองุ่นที่ติดอยู่ข้างถังให้ออกจนหมดค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่หน้าห้องผลิตแล้วนะคะค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ ว่าเขาจะมีกระบวนการอย่างไรบ้าง เชิญเลยค่ะ ขวดที่ใช้ในการบรรจุนะคะ ที่นี่เขาจะใช้ขวดใหม่หมดทุกอย่างเลยนะคะ และวันนี้เราจะมาบรรจุไวน์แดงขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรค่ะ
ส่วนเครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องล้างโดยจะมีน้ำล้างทั้งภายในและภายนอกด้วยน้ำ เค เอ็ม เอส นะคะ จากนั้นจะมีลมเป่าข้างในให้แห้งค่ะ
ค่ะ เราจะมาต่อกันเครื่องนี้นะคะ เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ใช้บรรจุน้ำไวน์ลงขวด และสำหรับเครื่องถัดมานะคะ จะใช้ในการปิดจุกคอร์กค่ะ
ค่ะ ส่วนเครื่องนี้นะคะจะเป็นเครื่องเป่าลมแห้งเพื่อที่จะเป่าขวดให้แห้งและนำไปติดฉลากต่อไปนะคะ
ค่ะ สำหรับเครื่องนี้นะคะ จะใช้ในการปิดฝาเกลียวหลังจากที่เราปิดจุกคอร์กและทำให้แห้งแล้ว ค่ะ และหลังจากนั้นก็จะมาผ่านเครื่องปิดฉลากบนขวดไวน์นะคะ ค่ะ และในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายในกระบวนการบรรจุของเราแล้วนะคะ ค่ะ และนี่จะเป็นภาพบรรยากาศของการขนส่งมารับสินค้า เพื่อส่งให้โมเดิร์นเทรดอย่างห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ